งงเนี่ยงงเนี่ยงงอยู่นะเนี่ย กำลังงงอยู่นะ พี่ไม่ต้องงงหรอกที่ดูที่พี่ เอ่อดูจากราคาแล้วก็ดูจากที่พี่อยากให้เช่าอ่ะแต่ที่ผมบอกให้พี่ว่าเอ้ยอันนี้มันแพงอันนี้มันแพงเพราะผมจะได้ให้พี่เนี่ย เอ่อเพิ่มมุมมองในการตัดสินใจ
ครับ
เนอะบางทีพี่ยังงงเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้ราคาเว้ยแต่ผมบอกเฮ้ยพี่อันนี้มันแพงนะอันนี้มันอย่างนี้นะ
ครับครับ
เนอะป่ะพี่ก็จะได้ไม่ต้องไปลังเลไงเนอะป่ะถ้าพี่ต้องการตัวเลขพี่ก็ อย่าไปดึงออกผมก็ใส่กับพี่เต็มๆแค่นั้นเอง
เหตุผลที่ดึงออกคือ
เนอะป่ะ เราไม่รู้ว่าจะขายได้เท่าไหร่
คือ เขาให้มา
อ๋อเขาให้มาใช่ครับเนาะ
ใช่คือตั้งใจจะปล่อยแล้วไปทำบุญ
เอาเก็บ อ๋อจริงเหรอ
ก็เลยเลยยังยังยังไม่อยาก
เอา ไม่ไม่อยากจะปล่อยไปทำบุญใช่ไหม
ไม่ใช่ยังยังก็บอกเจ้าของที่เขาให้มา
อ่าอย่างนั้นพี่ต้องถามก่อนใช่เพื่อเพื่อความสบายใจของพี่ถูกต้องผมเข้าใจพี่ดี
ได้ได้อนุโมทนา ก็เลยยังครับ
นะเข้าใจพี่ดีครับ
แต่ตัวอื่นก็ยัง ทั้งหมดนี้ได้เท่าไหร่ครับ
คุยกับพี่องค์หนึ่งยังไม่รู้เลยแล้วจะไปคุยกันทั้งหมด
คือคือประสบการณ์ผมไม่มีเลย
ผมเข้าใจแต่ความรู้พี่มีไงถ้าความรู้พี่ไม่มีพี่ตีราคาผมไม่ได้หรอกพี่เชื่อผมพี่เน็ตผมไม่ได้เป๊ะๆขนาดนี้หรอกผมพูดจริงๆเออ
ไม่มี ไม่มี ก็คือ เช่าอันนี้เช่าอันนี้เช่ามาน่าประมาณสองหมื่นครับ นี้น่าจำไม่ได้ครับ
ใช่ เนาะแต่ผมเข้าใจนี่แหละเขาเรียกประสบการณ์ของพี่
ครับ
เนอะปะมันก็เป็นความรู้ของพี่แหละ ซึ่งผมยินดีนะผมไม่ได้แบบนะ นั่นนะ อ่ะพี่ตัดสินใจก่อนไม่เป็นไรนั่งใจเย็นๆแล้วตัดสินใจก่อนก็ได้หรือว่าพี่จะเอาเก็บไว้ก่อนก็ได้นะก็ยินดีหมดทุกอย่าง
ตอนนี้มันแรงแรงแบบไม่มีเลย
แบงค์
คือผมไม่มีความรู้แบบแรงเลย
อ๋อ
คือ
นี่ยังไม่มีความรู้อีกนะเนี่ย
ใช่อันนี้คือ
เขียนราคามาทุกอันเลยนะเนี่ย
อันนี้เขาฝากมา
เข้าใจเข้าใจ
แต่อันเนี้ยที่ผมเช่าเก็บไว้ไป ก็ให้เช่าจากเพื่อน
โอเค
ครับคือไม่มี
พี่พี่อยากให้ผมพี่พี่ถามผมว่า ผมอยากจะยังไงบ้างหรือว่าพี่อยากให้ผมต้องทำยังไงบ้างพี่บอกผม
คืออยากอยากรู้ว่า
เดี๋ยวผมจะได้ผมจะได้ตอบโจทย์พี่ได้ถูกไง
ประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยเนี่ยเสร็จตรงนี้ที่ที่ผม เป็นเพื่อน
ก็พี่ตีราคาผมเกือบทุกองค์แล้วนะ พี่ก็ถามพี่ก็บอกราคาผมเดี๋ยวผมจะได้ต่อราคาพี่ง่ายกว่าไหม
นี่สาม
เออ ง่ายไหมผมว่าง่ายกว่าไหม
ครับครับ
เออผมก็เลยแบงก์กับพี่ไปด้วยเลย <laughs> พี่ค่อยๆคำนวณก่อนถ้าพี่อยากให้ให้ผมทำงานนะพี่ใจเย็นค่อยๆคำนวณ นะ นะ นะหรือว่าพี่จะกลับบ้านนอนคิดก่อนก็ได้ผมก็รักพี่เหมือนเดิม
สี่สิบสี่สิบสองไปแล้ว พี่พี่เท่าไหร่นะคะ สี่สิบสองนี่ไง
นะไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียส
<laughs> เชิญค่ะ
happy happy
หาอยู่เลย
เนาะพี่จะกลับบ้านนอนคิดก่อนก็ได้ใจเย็นเนาะ
เดี๋ยวเชิญด้านนี้หนึ่งหนึ่งท่านนะคะ
นั่งเออพี่นั่งคำนวณก่อนอ่ะนั่งตรงนี้ก็ได้มา
คุณอาเชิญนั่งด้านนี้หนึ่งท่านนะคะ
ตามสบายเลยพี่ชายนะเล็กน้อย